คุณเคยสังเกตตัวเองไหม ว่ากี่ครั้งแล้วชีวิตคุณพังเพราะอารมณ์ชั่ววูบของตัวเอง กี่ครั้งแล้วที่คุณเผลอพูดจาแรงๆใส่คนที่คุณรักจนทำร้ายความรู้สึกเขาแบบกูไม่กลับ กี่ครั้งแล้วที่คุณอารมณ์ร้อนแล้วตัดสินใจผิดพลาด หงุดหงิดแล้วประชดชีวิต ลาออกจากงาน ทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกับแฟน ขาดสติทำเรื่องแย่ๆ สุดท้ายคุณก็มานั่งเสียใจภายหลัง แล้วพูดกับตัวเองว่าฉันทำอะไรลงไป แต่คุณก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว กี่ครั้งแล้วที่คุณพิมพ์ระเบิดทุกอย่างแล้วโพสต์ลงโซเชียลด้วยอารมณ์ล้วนๆ ระบายทุกอย่างด่าคนนั้นประจานคนนี้ประกาศความทุกข์ของตัวเอง สุดท้ายคนที่ถูกด่าคนที่ถูกพาดพิง อาจไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำ และแทนที่คนมาเจอโพสต์ของคุณจะเห็นใจคุณ แต่หลายคนเลือกที่จะเงียบ แค่อ่านแล้วก็มองคุณเป็นอีกแบบ ภาพลักษณ์ของคุณหลังจากนั้นถูกคนอื่นมองไปในทางลบ เพราะคำพูดจากอารมณ์ของคุณ และที่โหดร้ายที่สุดนั่นก็คือ อารมณ์มันจะอยู่กับเราเพียงชั่ววูบ แต่ผลลัพธ์ของมันจะอยู่กับเราตลอดไป และอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาล คุณอาจคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆ แต่ความจริงแล้วมันคือเมล็ดพันธุ์ของความพังค่ะ เมล็ดพันธุ์ของความพังที่คุณปลูกไว้โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตเรามันเหมือนถูกความรู้สึกพาไปทางไหนก็ไม่รู้ วันนี้อารมณ์ดีทุกอย่างดูสวยงาม แต่พรุ่งนี้อารมณ์เสีย โลกทั้งใบดูมืดมนไปหมด ลองคิดดูนะคะ สมมติว่าเช้านี้คุณตื่นขึ้นมา อารมณ์ดี เดินไปซื้อกาแฟ ยิ้มแย้มให้คนขาย แต่แล้วจู่ๆก็มีคนมาแซงคิวคุณแบบไม่สนใจอะไรเลย หลังจากนั้นคุณจะทำยังไง บางคนนะคะ เลือกที่จะโกรธ จ้องหน้าคนแซงคิวอย่างเอาเรื่อง บางคนเก็บอารมณ์ไว้ แต่พอกลับมาถึงบ้านก็หงุดหงิดใส่คนอื่น บางคนอาจถึงขั้นอารมณ์เสียไปทั้งวัน ลองนึกภาพตามอีกครั้งนะคะ หากคุณกำลังมีวันที่ดี ทุกอย่างดูราบรื่นไปหมด คุณตื่นมาอารมณ์ดี กาแฟถ้วยโปรดหอมกรุ่น อากาศสดใส ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดี แต่แล้วมีคนมาพูดจาไม่ดีใส่คุณ ขณะไปทำงานรถติดหนักจนไปทำงานสาย ในที่ทำงานก็มีคนตำหนิงานของคุณจนหมดความมั่นใจ จากที่อารมณ์ดี ตอนนี้คุณโกรธ คุณหงุดหงิด คุณรู้สึกเหมือนทั้งวันมันพังไปแล้ว แล้วคุณเคยคิดไหมว่าทำไมชีวิตของคุณถึงถูกกำหนดโดยสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวล่ะ ทำไมความสุขของคุณถึงต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นล่ะ ทำไมอารมณ์ของคุณถึงต้องถูกสถานการณ์ควบคุมด้วยล่ะ แค่เรื่องเล็กๆเรื่องเดียว สามารถทำลายอารมณ์ของคุณไปทั้งวันได้เลยเหรอ แล้วถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นทุกวันล่ะ คุณจะใช้ชีวิตยังไง ชีวิตคุณจะมั่นคงได้ยังไง ลองคิดดูนะคะ ถ้าวันหนึ่งคุณเผลอตะคอกใส่ลูก เพราะอารมณ์เสียจากงาน ในวันถัดไปคุณก็ลืมสิ่งที่พูดมันไปแล้ว จำไม่ได้แล้ว แต่ลูกของคุณล่ะคะ เขาอาจจะจดจำคำนั้นไปตลอดชีวิต ถ้าวันหนึ่งคุณเผลอประชดแฟน สามี หรือว่าภรรยา เพราะความโมโห คุณคิดว่ามันเป็นแค่คำพูดล้อเล่น แต่เขาอาจจะมองคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล ถ้าวันหนึ่งคุณเผลอลาออกจากงาน เพราะหัวหน้าแค่พูดไม่ดีวันเดียว คุณคิดว่าเดี๋ยวก็หางานใหม่ได้ แต่ความจริงอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ถอยหลังไปอีกสิบปี วันหนึ่งคุณไปเถียงกับเพื่อนสนิทของคุณ เพื่อนคนนี้เป็นคนที่ไม่เคยพูดอะไรไม่ดีกับใครเลย เขามักจะนิ่ง เงียบแล้วก็ใจดีเสมอ แต่วันนั้นคุณมีเรื่องค้างคาในใจ พอไม่พอใจอะไรสักอย่าง คุณก็พูดจาออกไปใส่เขาแรงๆ ไม่ทันได้ยั้งคิด ไม่ถนอมน้ำใจ คุณอาจจะหัวเราะเสียงดังกลบเกลื่อนความเงียบ หรือแกล้งพูดว่า แค่ล้อเล่น แต่ในขณะที่คุณคิดว่ามันแค่คำพูดล้อเล่น บางทีเพื่อนของคุณอาจไม่ได้โต้ตอบคุณตรงๆ เพราะเขาไม่อยากจะทำลายความสัมพันธ์ แต่คำพูดของคุณที่แหลมคม มันได้ปักอกทิ่มแทงหัวใจและก็ฝังลึกจนเขาไม่มีวันลืม แล้วหลังจากนั้น คุณยังจะรู้สึกว่าเขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม แต่คำตอบจริงๆนั่นก็คือ เขาจะเป็นอะไรไหมนั้น มันไม่สำคัญค่ะ ที่สำคัญคือ คุณได้ทำร้ายเขาไปแล้ว ในที่สุดอาจไม่มีอะไรกลับคืนมาได้เหมือนเดิม การทำร้ายความรู้สึกใครบางคน อาจจะไม่ได้ทำให้เขาแสดงอารมณ์ออกมา แต่ความเงียบนี่แหละค่ะ คือการบอกว่าเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลองคิดดูนะคะ คุณอยากจะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆหรอ แค่คำพูดเล็กๆ อาจจะทำลายมิตรภาพไปตลอดชีวิต ยังคุ้มไหมที่จะปล่อยให้อารมณ์มาทำลายสิ่งที่คุณมี แล้วคุณยังจะบอกว่าอารมณ์มันแค่เรื่องเล็กๆอยู่ไหม ทำไมเราถึงควบคุมตัวเองไม่ได้ ทำไมพอเกิดเรื่องบางเรื่องขึ้นมา อารมณ์ถึงพุ่งแรงจนเราหยุดไม่อยู่ ทำไมเรารู้ว่าการโกรธมันไม่ได้ช่วยอะไร แต่เราก็ยังโกรธ ทำไมเรารู้ว่าการเสียใจกับเรื่องเดิมๆ มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น แต่เราก็ยังเสียใจ นั่นเป็นเพราะเราฝึกจิตไม่มากพอหรือเปล่า คุณอยากรู้ไหม ทำไมบางคนถึงสามารถควบคุมอารมณ์ได้ทุกสถานการณ์ เขาโดนด่า แต่ไม่เดือด เขาเจอเรื่องแย่ๆ แต่ไม่ล้ม เขาเสียใจ แต่ไม่ปล่อยให้มันทำลายชีวิต พวกเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมโชคชะตาที่ดีกว่าคุณค่ะ แต่พวกเขาควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่า พวกเขาเจอปัญหาเท่าคุณ แต่พวกเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์มาทำลายทุกอย่าง ต่างจากบางคน เจอเรื่องนิดเดียว โวยวายลั่นบ้าน โมโหใส่ใครก็ได้ เพราะคิดว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ลืม อารมณ์พังเมื่อไหร่ พาชีวิตพังไปด้วยเมื่อนั้น คุณอยากเป็นคนแบบไหนคะ เป็นนายของอารมณ์ หรือเป็นทาสของมัน นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่เราต้องฝึกจิตให้เหนือกว่าอารมณ์ เพราะเมื่อคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้ว คุณก็จะควบคุมทุกมิติของชีวิตได้ และถ้าคุณทำไม่ได้ ชีวิตของคุณจะเป็นแค่ของเล่นของอารมณ์เท่านั้น อยากจะร้องไห้ตอนไหนก็ร้อง อยากจะระเบิดตอนไหนก็ระเบิด มาฟังกันนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไม อารมณ์มันเป็นทั้งอาวุธ แล้วก็เป็นทั้งบาปกรรมที่คุณสร้างเอง เพราะสุดท้ายชีวิตคุณไม่ได้พังเพราะโชคชะตาค่ะ แต่มันจะพังเพราะอารมณ์ของคุณเอง เนื้อหาวันนี้อาจจะทิ่มแทงใจบ้างนะคะ แต่เพื่อการฝึกที่จะเติบโต คุณจะต้องยอมรับมันให้ได้ค่ะ คุณเป็นเจ้านายของอารมณ์ หรือเป็นทาสอารมณ์ ลองสังเกตตัวเองนะคะ เวลามีคนพูดอะไรไม่ดีใส่คุณ คุณโมโห โกรธ จนหัวร้อน แล้วพังข้าวของจนเสียหายหมดไหม เวลาใจร้อน แล้วพลั้งปากพูดจาทำร้ายคนอื่น แล้วมานั่งเสียใจทีหลังไหม เวลาเจอปัญหา คุณเครียดจนกินไม่ได้ นอนไม่หลับไหม เวลาถูกปฏิเสธ คุณรู้สึกแย่จนหมดกำลังใจไหม เวลาทุกข์ใจ คุณจมอยู่กับความเศร้าจนหมดเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรในชีวิตไหม ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นหมายความว่าคุณได้เป็นทาสของอารมณ์ตัวเองแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้มีจุดร่วมเดียวกัน นั่นก็คือ คุณถูกอารมณ์ควบคุม ไม่ใช่เป็นคนควบคุมอารมณ์ มันเหมือนกับว่าคุณได้ให้รีโมทคอนโทรลของชีวิตตัวเองไปอยู่ในมือของคนอื่น ใครจะกดปุ่มโกรธ จะกดปุ่มเศร้า จะกดปุ่มท้อแท้ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์รอบตัว แบบนี้คุณคิดว่านี่คือชีวิตที่คุณควบคุมได้จริงๆหรอคะ ลองนึกภาพตามนะคะ คุณกำลังขับรถอยู่บนถนนที่เต็มไปด้วยรถติด เสียงแตรดังสนั่น ทุกคนแย่งกันเข้าเลน คุณเริ่มหงุดหงิด มือกำพวงมาลัยแน่น ใจร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถามจริงๆนะคะ รถติดมันทำให้คุณหงุดหงิด หรือคุณเลือกที่จะหงุดหงิดเอง ในสถานการณ์เดียวกัน บางคนอาจจะอารมณ์เสียไปทั้งวัน บางคนอาจจะเปิดเพลงฟังยิ้มให้ตัวเองและก็ปล่อยวาง แล้วคุณล่ะอยากเป็นแบบไหน คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหานะคะ แต่เป็นคนที่เลือกได้ว่าจะให้ปัญหามีผลกับใจตัวเองแค่ไหน ลองคิดดูนะคะ ถ้าทุกครั้งที่เกิดปัญหา เราสามารถที่จะหยุดตัวเองได้ทัน แทนที่จะโกรธจนทำให้เรื่องแย่ลง เรากลับสงบนิ่งแล้วก็หาทางออก แทนที่จะปล่อยให้ความเศร้ากลืนกินตัวเอง เรากลับมองมันเป็นบทเรียนแล้วก็ก้าวต่อไป แทนที่จะปล่อยให้ความกลัวหยุดเราไม่ให้ลงมือทำ เรากลับเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน ชีวิตจะง่ายขึ้นขนาดไหน คนที่เหนือกว่าคนอื่น ไม่ใช่คนที่มีอำนาจ แต่คือคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ สมมตินะคะว่าคุณต้องเผชิญหน้ากับหัวหน้างานที่ชอบว่าหรือว่าดูถูกคุณทุกวัน วันแรกคุณโกรธ วันที่สองคุณก็ยังโกรธ วันที่สามคุณเริ่มท้อแล้ว แล้ววันที่สี่คุณก็เริ่มคิดว่า หรือฉันมันไม่มีค่าจริงๆ คุณเห็นอะไรจากตรงนี้ไหมคะ มันเริ่มจากอารมณ์โกรธ แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นความรู้สึกด้อยค่าในตัวเอง และนี่ล่ะค่ะ พลังของอารมณ์มันสามารถทำลายตัวตนของคุณได้ ถ้าคุณปล่อยให้มันครอบงำ แต่ลองนึกภาพใหม่นะคะ ถ้าหัวหน้าคุณพูดดูถูก แต่คุณไม่สะเทือนเลย คุณรับฟังอย่างมีสติ แล้วก็เลือกที่จะไม่เอาคำพูดเหล่านั้นมาเป็นตัวกำหนดคุณค่าในตัวเอง วันไหนหัวหน้าอารมณ์เสีย ก็เป็นเรื่องของเขา มันไม่ใช่เรื่องของคุณ แบบนี้ล่ะค่ะ พลังที่แท้จริงของคนที่เหนือกว่าอยู่ตรงนี้เอง ไม่ต้องใช้อำนาจใดๆ ไม่ต้องใช้อารมณ์ใดๆ ใช้แค่การควบคุมใจตัวเองให้มั่นคงก็เหนือกว่าแล้ว อารมณ์คือสิ่งที่ทำลายพลังชีวิตของคุณ ขอถามอีกครั้งนะคะว่า เวลาคุณโกรธ คุณเหนื่อยไหม เวลาคุณเสียใจ คุณหมดแรงหรือเปล่า เวลาคุณเครียด คุณรู้สึกเหมือนโลกถล่มบ้างไหม โปรดจำคำนี้ไว้นะคะว่า อารมณ์ลบเท่ากับการสูบพลังชีวิต ลองนึกถึงโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะ แบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนเช้า แต่พอใช้ไปทั้งวัน เล่นโซเชียล ตอบแชท ใช้โทรออกรับสาย ใช้ทำงาน ดูหนัง ฟังเพลง ดูข่าว แล้วแบตก็ค่อยๆลดลง ลดลง อารมณ์เชิงลบก็เหมือนกับแอปพลิเคชันที่แอบกินแบตนั่นแหละค่ะ บางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่พอหมดวัน พลังชีวิตของคุณก็เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณอยากใช้ชีวิตแบบหมดพลังทุกวันไหม ถ้าคุณไม่อยากเป็นแบบนั้น คุณต้องเริ่มจัดการอารมณ์ของตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ ขอยกตัวอย่างให้คุณได้เห็นภาพแล้วก็คิดตามนะคะ ตัวอย่างของจิตที่ไม่ถูกฝึกกับจิตที่ถูกฝึก กรณีที่หนึ่ง คนที่ถูกอารมณ์ควบคุม สมมุติว่ามีคนขับรถปาดหน้าคุณอย่างแรง คุณรู้สึกโกรธขึ้นมาทันที หัวใจเต้นแรง มือกำพวงมาลัยแน่น แล้วคุณก็กดแตรเสียงดัง พร้อมตะโกนด่าคำหยาบคาย ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร แต่ก็ห้ามตัวเองไม่อยู่ ผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์นั่นก็คือ คุณจะอารมณ์เสียไปทั้งวัน แถมอาจจะเกิดอุบัติเหตุเพราะขาดสติก็ได้ กรณีที่สอง คนที่ฝึกจิตจนเหนืออารมณ์ ในสถานการณ์เดียวกัน คนขับรถปาดหน้าคุณ คุณรู้สึกโกรธขึ้นมาเหมือนกัน แต่ในกรณีนี้ คุณหยุดทัน คุณสังเกตอารมณ์โกรธทัน แต่ไม่ตอบสนองต่อมัน คุณสูดลมหายใจลึกๆ และปล่อยให้เขาไป เพราะคุณรู้ว่าการโกรธมันไม่ได้ช่วยอะไร นอกจากทำให้จิตใจของเราเป็นพิษเอง ผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์นั่นก็คือ คุณจะไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ใจของคุณก็ยังสงบอยู่ ไม่ต้องเสียพลังงานไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องค่ะ คุณเห็นความต่างไหม ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเราฝึกจิตมามากแค่ไหนค่ะ การฝึกจิตเหนืออารมณ์ไม่ได้แปลว่าจะต้องเก็บความรู้สึกไว้นะคะ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าการฝึกจิตคือการไม่รู้สึกอะไรเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ มนุษย์ยังไงก็ต้องรู้สึก แต่การรู้สึกกับการถูกอารมณ์ครอบงำมันไม่เหมือนกันค่ะ ลองนึกภาพท้องทะเลดูนะคะ ถ้าคุณเป็นแค่ใบไม้ คุณจะโดนคลื่นซัดไปทางไหนต่อไหนก็ไม่รู้ แต่ถ้าคุณเป็นภูเขา คลื่นจะซัดแรงแค่ไหน คุณก็ยังมั่นคงนิ่งอยู่ที่เดิม การฝึกจิตก็คือการเป็นภูเขาค่ะ รู้ว่าอารมณ์มันมา แต่ไม่ปล่อยให้มันพัดเราไป การฝึกจิตเหนืออารมณ์ก็คือการควบคุมชีวิตได้ทุกมิติค่ะ ถ้าเราฝึกให้ตัวเองไม่ตอบสนองต่ออารมณ์ที่พุ่งขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ถ้าเราฝึกให้ตัวเองเลือกได้ว่าจะรู้สึกยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าเราฝึกให้ตัวเองไม่ยอมให้สิ่งเร้าภายนอกมาควบคุมความสุขของเรา ชีวิตเราจะอยู่ในมือเราอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าเราควบคุมได้ เราจะตัดสินใจเรื่องเงินได้ดี ถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ เราจะรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ดีขึ้น ถ้าเราควบคุมได้ เราจะไม่จมอยู่กับอดีต ไม่กลัวอนาคต แล้วก็ใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีความสุขมากขึ้น คนที่ฝึกจิตเหนืออารมณ์ได้ ก็คือคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้ทุกมิติ แต่อารมณ์ที่ไม่ถูกควบคุม นั่นก็คือชีวิตที่พังโดยไม่รู้ตัวค่ะ ลองนึกถึงคู่รักที่ทะเลาะกันดูนะคะ จากเรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะอารมณ์ร้อน พูดจาทำร้ายจิตใจกัน สุดท้ายเลิกกันทั้งที่ยังรัก พ่อแม่ที่ดุลูกด้วยอารมณ์ ลูกทำผิด พ่อแม่โมโห พูดจาแรงใส่ลูก ลูกฝังใจไปตลอดชีวิต คนที่ลาออกจากงานเพราะหัวหน้าแค่พูดไม่ดีวันเดียว หงุดหงิดทนไม่ได้ลาออกแล้วก็มานั่งเสียใจทีหลัง คนที่โกรธแล้วก็ระเบิดใส่พนักงานบริการ อาหารช้า หงุดหงิด ตะคอกใส่พนักงาน ผลลัพธ์คืออะไรคะ คุณได้แสดงพลังอำนาจของคุณ หรือว่าแสดงให้เห็นว่าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ พนักงานอาจจะไม่ได้ตั้งใจ และต้องทำงานทั้งวันแบบไม่มีทางเลือก และสุดท้ายคุณอาจจะเป็นแค่อีกหนึ่งลูกค้าที่ไม่น่าจดจำค่ะ คนที่อารมณ์เสียจากงานแล้วกลับไปลงที่ครอบครัว ทำงานหนัก เครียด หงุดหงิดใส่แฟน ใส่ลูก ใส่พ่อแม่ ผลลัพธ์คืออะไรคะ คนที่คุณรักที่สุดกลับต้องรับความเครียดที่คุณแบกมา จากบ้านที่ควรเป็นที่พักใจ กลับกลายเป็นสนามรบของอารมณ์ คุณเห็นอะไรไหมคะ อารมณ์ชั่ววูบมันทำลายอะไรได้บ้าง ทุกอย่างเริ่มจากอารมณ์เพียงเสี้ยววินาที แต่ผลที่ตามมาอาจจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คุณยังอยากจะปล่อยให้อารมณ์มาทำลายชีวิตตัวเองอยู่ไหม มาดูกันนะคะว่าเรามีวิธีใดบ้างที่จะฝึกจิตให้เหนืออารมณ์ของเรา หนึ่ง ฝึกที่จะหยุดก่อนตอบสนองค่ะ ทุกครั้งนะคะที่คุณกำลังจะโกรธ หงุดหงิด เสียใจ ให้คุณนะคะ ฝึก หยุด นับ หนึ่งถึงสิบ ในใจ ฟังดูอาจจะง่ายนะคะ แต่น้อยคนค่ะที่จะทำ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณสูดลมหายใจลึกๆ สามครั้ง ถามตัวเองว่า เรื่องนี้สำคัญพอที่จะทำลายพลังชีวิตของเราหรือเปล่า เพียงแค่คุณหยุด คุณก็ป้องกันไม่ให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อของอารมณ์ได้แล้วค่ะ สอง ให้คุณนะคะ ฝึกเป็นผู้เฝ้าดูอารมณ์ ไม่ใช่เป็นทาสของมันค่ะ เวลาที่คุณรู้สึกโกรธ ให้ลองบอกกับตัวเองแบบนี้นะคะ ตอนนี้ฉันกำลังโกรธ ฉันรับรู้มัน แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้มันครอบงำฉัน เมื่อคุณนะคะทำแบบนี้ บอกกับตัวเองแบบนี้ คุณจะเห็นว่าอารมณ์ก็เหมือนก้อนเมฆค่ะ มันลอยมาแล้วมันจะผ่านไป สาม ให้คุณเลือกความสงบแทนปฏิกิริยา ถ้ามีคนพูดจาแย่ๆใส่คุณ คุณมีสองทางเลือกค่ะ หนึ่ง ตอบโต้กลับแล้วกลายเป็นสงครามอารมณ์ หรือว่าสอง ยิ้มเฉยๆ แล้วก็เดินจากไป ปล่อยให้เขาเป็นคนแบกพลังงานลบไปเอง เลือกทางไหนก็เท่ากับเลือกเส้นทางชีวิตตัวเองนะคะ คุณสามารถเป็นอิสระจากทุกอย่าง ถ้าคุณเป็นอิสระจากอารมณ์ตัวเอง สุดท้ายแล้ว คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ก็คือคนที่ควบคุมชีวิตได้ คุณจะไม่ปล่อยให้ใครมามีอิทธิพลต่อความสุขของคุณ คุณจะไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอกมากำหนดคุณค่าของคุณ คุณจะไม่เป็นแค่ใบไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำ แต่จะเป็นภูเขาที่มั่นคง ชีวิตก็เหมือนกับการขับรถนะคะ ถ้าคุณปล่อยให้อารมณ์เป็นคนขับรถ คุณจะวิ่งออกนอกเส้นทางทุกครั้งที่เกิดเรื่องร้ายๆ แต่ถ้าคุณฝึกจิตให้แข็งแกร่ง คุณจะเป็นคนถือพวงมาลัยเอง ไม่ว่าเส้นทางจะคดเคี้ยวแค่ไหน คุณก็จะพาตัวเองไปถึงเป้าหมายได้อย่างปลอดภัยค่ะ คุณอยากจะเป็นคนขับรถ หรืออยากจะเป็นคนนั่งที่ปล่อยให้รถพุ่งไปตามอารมณ์คะ จักรวาลไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นคนที่ไม่มีอารมณ์ แต่จักรวาลอยากให้คุณเป็นคนที่ไม่ถูกอารมณ์ควบคุมค่ะ และเมื่อวันนั้นมาถึงนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณก็ยังยิ้มได้ ไม่ว่าจะมีใครพยายามทำลายคุณ คุณก็ยังยืนได้ ไม่มีใครทำลายพลังงานของคุณได้ ไม่มีสถานการณ์ไหนมาควบคุมคุณได้ ไม่มีอะไรมาทำให้คุณตกต่ำได้ นอกจากตัวคุณเอง คุณจะมีความสุขจากภายใน ไม่ใช่จากสิ่งรอบตัว คุณจะสงบได้ แม้ในวันที่พายุเข้า คุณจะเป็นอิสระได้แม้ในโลกที่วุ่นวาย เพราะคุณคือเจ้านายของชีวิตตัวเอง ไม่ใช่ทาสของอารมณ์อีกต่อไป จิตของคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิดนะคะ อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายอนาคตของคุณ อย่าปล่อยให้คำพูดของใครมาทำให้คุณสูญเสียตัวตน ไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับจิตที่มั่นคง ทุกคนต้องฝึก ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ทุกคนเคยปล่อยให้อารมณ์พังชีวิตกันมาแล้วทั้งนั้น แต่ทุกคนเลือกได้ ฝึกได้ค่ะ เริ่มจากเล็กๆก่อน เริ่มจากหยุดก่อนโต้ตอบ เริ่มจากสังเกตตัวเองก่อนปล่อยให้อารมณ์นำทาง เริ่มจากเลือกว่าความรู้สึกไหนควรจะอยู่ และความรู้สึกไหนควรจะปล่อยไป เริ่มจากฝึกจิตทุกวันเหมือนที่เราออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้ววันหนึ่งคุณจะพบว่าอารมณ์ไม่มีอำนาจเหนือคุณอีกต่อไป เพราะคุณคือเจ้านายของตัวเอง และคุณจะควบคุมชีวิตได้ทุกมิติค่ะ จิตที่ไม่ถูกฝึกก็เท่ากับใบไม้ที่ปลิวตามลม โดนอะไรสะกิดนิดเดียวก็ปลิวไปตามแรงลม อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์ที่เจอ แต่จิตที่ถูกฝึกจะเท่ากับต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดมั่นคง แม้ลมจะแรงฝนจะตกต้นไม้ก็ยังยืนอยู่ที่เดิม ไม่ไหวเอ็นไปตามกระแสโลก คุณอยากจะเป็นใบไม้ที่ปลิวไปตามอารมณ์ หรืออยากจะเป็นต้นไม้ที่มั่นคงคะ ทุกคนมีทางเลือก ขอให้คุณทุกคนเจอพลังในตัวเอง ฝึกจิตให้แข็งแกร่ง และใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ จักรวาลส่งพลังงานดีๆให้คุณเสมอ ขอบคุณที่รับฟัง และขอบคุณที่เดินทางไปด้วยกันบนเส้นทางสายจิตวิญญาณ ขอบคุณที่ให้กำลังใจและสนับสนุน The Key ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะผ่านการติดตาม การรับชม รับฟัง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ มอบ Super Thanks แล้วก็การสมัครสมาชิก คุณคือเชื้อเพลิง คุณคือกำลังใจ คุณคือแรงสนับสนุนที่ช่วยให้ The Key เดินหน้าทำหน้าที่ส่องแสงเพื่อคนที่ต้องการต่อไปได้ ขอบคุณจักรวาลที่นำพาเราให้มาเรียนรู้บทเรียนนี้ร่วมกัน ขอให้ทุกคนเดินไปบนเส้นทางจิตวิญญาณด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ตื่นรู้ และขอบคุณจักรวาลที่นำพาเราให้ได้มาเจอกัน เราจะเรียนรู้และก็เติบโตไปด้วยกัน ด้วยรักและปรารถนาดี คลิปนี้ The Key ขอสวัสดีค่ะ